เอาดรนิเวศในฐานะที่เป็นนักลงทุน มันมีคำถามสั้นๆง่ายๆช่วยตอบผมหน่อยว่า สิ่งมีชีวิตอะไรที่ราคาไม่แพงที่มันไม่แพง สิ่งมีชีวิตอะไรที่มันไม่แพง
ผมมันเยอะมาก อืม
เอานักลงทุนต้องรู้สิใช่ไหมต้อง
สิ่ง
ไม่ใช่
valuation ไง
มีชีวิตอะไรที่
ไม่ใช่นักลงทุนนี่กูรู้
เออกูรู้เลย
สิ่งมีชีวิตเหรอ
เออ
เออที่มัน
เออ
ในโลกนี้มีสิ่งมีชีวิตกี่อย่าง
โอ้โหเยอะมากอะแต่ว่ามีอะไรสิ่งมีชีวิตอันไหนที่มันไม่แพง
เออ
ไม่รู้ คำตอบดรนิเวศต้องจำไว้เพราะว่าบางทีศึกษามาเยอะแต่มันจะมองข้ามอันนี้ไปมีคำตอบชัดเจนทั่วโลกยอมรับว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่แพงก็คือเมีย
เมียทำไมไม่แพง
เพราะว่ามีคำประกาศว่าเมียถูกเสมอ ไอ้ที่ห้างที่เขียนว่า low price every day ไม่จริง เมียของจริง